สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรามาแกะกล่องกันนะคะสำหรับงานใหม่สดๆซิงๆเลย power bank ความจุ สามหมื่น มิลลิแอมป์นั่นเอง รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับไฟเต็มๆมิลลิแอมป์ด้วยนะคะแล้วก็มีมอกนะคะ ชัดเจนถูกต้องนะคะ คุณภาพแน่นๆนะคะ เช่นเดิมเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้เยอะๆห้ามพลาดนะ และเรามาแกะกล่องกันเลยนะคะ แกะกล่องออกมาปุ๊บนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหนะคะ ใหญ่โตมโหระทึกเลยนะคะ ข้างในนะคะก็จะมีสายชาร์จนะคะ Type C นะคะ แถมมาให้นะคะ เอาไว้ชาร์จนะคะ แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ นี่นะคะเล่มเล็ก ๆ แบบนี้แถมมาให้เราด้วยนะคะ และเรามาดูตัวจริงกันเลยดีกว่านะคะโอ้โหสามหมื่นมิลลิแอมป์นะคะ จากที่รอคอยกันนานแสนนานนะคะนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมาพร้อมกับความหนาเลย ความหนาของเขาก็คือประมาณ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีความสูงประมาณนะคะ หก นิ้วนะคะ หก นิ้วนิดๆนะ แล้วก็มีน้ำหนักนะคะประมาณ หกร้อยห้าสิบ กรัม ถือว่านะคะ โอ้โหนะคะ หนักหนักทีเดียวนะ แต่ยังไม่ถึงกิโลนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะจะทำมาเป็นสีดำสีเดียวด้วยนะคะ ลักษณะของสีก็จะออกมาเป็นสีประมาณด้านๆแบบนี้นะ รายละเอียดครบครันแบบนี้นะคะ แล้วก็นะสามหมื่นมิลลิแอมป์หลายๆคนถามว่าสามารถที่จะพกพาขึ้นเครื่องบินได้ไหมนะคะ ขึ้นเครื่องได้นะคะ ตรงด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่มกด นะกดไปที่หนึ่งนะคะ รุ่นนี้จะมีการแสดงผลเป็นไฟจุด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 แบบนี้ ไฟไฟครบนะคะ สี่จุดแบบนี้คือชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ และเรามาดูกันนะคะสำหรับด้านข้างนะคะ สามารถชาร์จนะคะ มือถือได้ สอง เครื่อง สอง สองช่องเลยนะคะ เป็นช่อง ยู เอส บี เราก็สามารถที่จะใช้สายชาร์จแบบนี้นะ นี่เสียบชาร์จเข้าไปเลยแบบนี้ เสียบชาร์จได้ สอง ช่อง สอง เครื่องนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็รุ่นนี้จะมีช่อง Type C นะคะ ช่อง Type C รุ่นนี้คือเป็นการเสียบชาร์จไฟเข้านั่นเอง พอเราใช้นะคะจนหมดแล้วนะคะ ไฟหมดนะคะ ไฟหมดแบบนี้นะคะ อ่า นะคะ ไม่มีจุดไฟเหลือเลย เราก็สามารถเสียบชาร์จไฟเข้าได้แบบนี้นะคะ แม่สามหมื่นมิลลิแอมป์รุ่นนี้นะคะสำหรับพี่ๆที่ใช้เยอะจริงๆ ใครที่รอมานานแสนนานวันนี้ก็สมหวังสมความปรารถนาแล้วค่ะ ของเรานะคะไฟเต็มๆมิลลิแอมป์นะคะ แล้วก็มีรับประกันสินค้าถึง หนึ่ง ปีครึ่งด้วย พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็แวะมารับชมนะคะ ที่บ้านฟ้าของปูได้เลยนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ไม่แกะกล่อง สามหมื่นมิลลิแอมป์